สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูรถ Mazda นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Mazda สาม นะครับ เป็นเครื่อง สองพัน นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปที่สุดนะครับ ท็อปที่สุดของรุ่น Mazda สาม เลยนะครับ เป็นตัว มีซันรูฟนะครับ คือ Mazda สาม เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สองรุ่นใหญ่ๆนะครับ ก็จะมีรุ่นที่เป็นห้าประตูนะครับ ก็คือคันคันที่เรากำลังดูอยู่นี่นะครับ เป็นคันห้าประตู กับคันที่เป็นแบบ สี่ประตูนะครับตัวนั้นจะเป็นซีดานนะฮะ จะเป็นรุ่นซีดานจะมีท้ายยื่นออกไปนะฮะ แล้วก็ทั้งสองรุ่นนี้นะครับ จะแบ่งออกอีกนะครับ เป็นรุ่นแบบ ย่อยนะฮะ แยกเครื่องนะฮะ แยกเครื่องระหว่างเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะฮะ กับเครื่อง สองพัน นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นห้าประตูเนี่ยก็มีสองรุ่นเนาะมีมี หนึ่งพันหกร้อย นะครับ กับมี สองพัน นะฮะเครื่องไอตัวซีดานก็เหมือนกันมี หนึ่งพันหกร้อย กับ สองพัน นะครับ คือตัว หนึ่งพันหกร้อย กับ สองพัน เนี่ยหลายๆท่านนะฮะ ลองขับดูแล้วน่ะ ตัว หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยมีความรู้สึกว่ามันไม่ไม่พุ่งนะฮะหลายๆท่านบอกอย่างนั้นนะ ผมผมมองว่าแบบนี้นะอาจอาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องอ่ะมันห่างกันเกินไปนะครับระหว่างตัวเครื่อง สองพัน กับเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ท่านที่เคยขับเครื่อง สองพัน มานะฮะพอไปขับเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ก็เลยรู้สึกอืดนะฮะแต่จริงๆก็ไม่ ผมว่าก็ไม่อืดไม่ถึงกับอืดมากนะแต่แค่แต่แค่ความต่างมันเยอะนะฮะความต่างมันเยอะระหว่างเครื่อง สองพัน กับเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เอ่อแล้วก็ ไอตัวเครื่อง สองพัน นะครับเครื่อง สองพัน เนี่ยอ่ามันจะมีรุ่นนะฮะมันจะมีรุ่นของมันนะฮะอยู่สองรุ่นนะครับ อ่าจริงๆเป็นตัวท็อปทั้งคู่นะครับตัวตัวเครื่อง สองพัน เนี่ยถือว่าเป็นตัวท็อปแล้วนะฮะ แต่ว่าอ่ามันจะมีสองรุ่นคือตัว R นะฮะตัว R เนี่ยคือตัวท็อป นะฮะแต่ทีนี้มันจะมีตัวท็อปกว่านะฮะ ไอ อ่าผมมองว่ามันเป็นรุ่นเหมือนรุ่นแบบสั่งผลิตนะฮะคือจะเป็นซันรูฟนะฮะตัวจะเป็นตัวซันรูฟมา อ่าก็คือตัว Max นะฮะตัว Max แต่เป็น X สองตัวนะฮะเป็นตัวเป็นตัวเรียกว่าเรียกว่าอ่า อ่าท็อปแบบสุดๆเลยนะฮะ อ่าทีนี้มาดูมาดูตัวนี้เนาะไอตัวของเราเนี่ยเป็นตัวอ่าห้าประตูนะครับเป็นตัวห้าประตูแบบ Max นะฮะแบบท็อปสั่งผลิตเลยนะครับ อ่ามาดูกันนะฮะอ่าตัวไฟหน้านะฮะเริ่มจากไฟหน้าไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกนะฮะ อ่ากระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบเล็กนะฮะ ไอตัวเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะฮะเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย กับเครื่อง สองพัน เนี่ยอ่ารูปลักษณ์จะต่างกันมากเลยนะครับ แต่เรามาดูตัวตัวท็อปเนาะ อ่ามีสเกิร์ตข้างนะครับมีสเกิร์ตข้างให้ ไฟท้ายก็เป็นโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับ คือยุคนั้นน่ะนี่ เรียกว่าไอ้ไฟโปรเจคเตอร์เนี่ยถือว่าเป็นไฟ ที่ที่สุดยอดมากนะฮะคือรถรถราคาแพงๆสมัยก่อนเนี่ยก็ต้องเป็น ไฟโปรเจคเตอร์นะฮะแต่ว่าไอ้รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเทคโนโลยีมันก็เปลี่ยนไปเนาะเป็นไฟ แอล อี ดี นะฮะก็เลยก็เลย สมัยนี้ก็เลยไฟโปรเจคเตอร์อาจจะไม่รับความนิยมสักเท่าไหร่นะฮะก็เลยจะเป็นไฟ แอล อี ดี กันนะฮะ อ่าแล้วก็ตัวกันชนกันชนนะฮะกันชนระหว่างตัว พันหกร้อย เนี่ยกับตัว สองพัน เนี่ยต่างกันมากนะครับ คือตัว สองพัน เนี่ยมันจะยื่นยื่นออกมาหน่อย นะความยื่นของมันจะเยอะกว่าตัว พันหกร้อย นะครับ รถก็จะใหญ่ขึ้นยาวขึ้นเป็นเหมือนสไตล์อ่าฝรั่งเลยนะฮะเป็นเป็นคล้ายๆตัวตัวนอกที่ใช้เลยนะฮะ ก็ถือว่าสวยนะฮะกันกันชนถือว่าสวย อ่า ตัวนี้แม็กขอบสิบแปดนิ้วนะครับ แม็กขอบสิบแปดนิ้ว ถ้าเป็นตัวอ่าเป็นตัว ไม่ท็อปนะฮะจะเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนิ้วนะฮะ ถ้าเป็นตัว พันหกร้อย จะเป็นสิบหกนิ้วเลยนะฮะก็จะเป็นเล็กตามขนาดลงไปนะฮะ ถ้าเป็นตัวเรียกว่าตัวท็อปธรรมดาเนี่ยก็น่าจะเป็นสิบเจ็ดนิ้วนะจะเป็นแม็กสิบเจ็ดนิ้วนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยตัวตัวท็อปสูงสุดนะฮะตัวแม็กก็จะเป็นสิบแปดนิ้วเลยนะฮะแม็กก็จะใหญ่เลย สภาพภายนอกของ Mazda สาม เนี่ยค่อนข้างจะดูอินเตอร์มากนะครับเพราะว่า ดูภายนอกเนี่ยใหญ่นะฮะใหญ่มาก นะแล้วก็ ทีเด็ดของ Mazda สาม นะครับ ภายในก็เด็ดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูภายในกัน นะฮะ อันนี้มีทุกอย่างเลยนะครับมีทุกอย่างเลยที่ รถสมัยก่อนนะฮะรถดีๆสมัยก่อนมีกันนะฮะ Mazda สาม จะเป็นอะไรที่แบบใส่มาเวอร์มากนะครับ เบาะเป็นหนังนะฮะเบาะเป็นหนังสีดำนะครับ คอนโซลสีดำ เข้าไปดูข้างในกัน นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ รถ Mazda สาม เนี่ยก็จะมีทุกอย่างนะครับมีทุกอย่างที่ที่ที่รถสมัยนั้นมีเลยนะฮะเดี๋ยวผมมืดๆหน่อยเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดซันรูฟนะฮะซันรูฟ ชั้นแรกเนี่ยมันจะมันจะใช้มือเปิดนะครับ จะใช้มือเปิดเอา นะ แต่ว่าทีนี้พอมาถึงตรงกระจกเนี่ยจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ จะเลื่อนตรงนี้ จะเป็นระบบไฟฟ้านะฮะอันนี้เป็นพวกไฟประตูไฟอ่านหนังสืออะไรพวกนี้นะฮะ พอเปิดมาซันรูฟก็จะเลื่อนได้ทั้งหมดนะฮะเลื่อนขึ้นก็ได้เลื่อนออกเลยก็ได้นะฮะเป็นระบบไฟฟ้าเลย ถือว่าออกแบบได้แบบ สุดๆเลยนะฮะข้างหลังก็กว้างมากนะฮะข้างหลังนี่กว้างมากเลยระบบไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกดีมากนะครับ เอ่อรถรุ่น Mazda สาม นะครับ Mazda สาม ตัวเนี้ยเอ่อมี Airbag เอ่อที่ที่เขาแจ้งมานะฮะว่ามี Airbag อยู่หกลูกนะฮะ หกลูกเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมพาดูพาดูทีละลูกเลยเนาะ อันนี้หนึ่งนะฮะหนึ่ง อันนี้สองนะครับอ่ามีหนึ่งมีสองแล้ว อันนี้สามนะครับ สี่ อ่าตรงมุมนี้สี่ ห้าหกอยู่ข้างหลังนะครับอยู่ตรงเสาประตูข้างด้านหลัง นะห้ากับหกอยู่ทางด้านหลังนะฮะก็ถือว่าระบบความปลอดภัยเนี่ยโอ้โหใส่มาสุดๆเลยนะฮะตอนแรกได้ยินว่าแอร์แบ็กหกลูกเนี่ยผมก็ตกใจนะโอ้โหใส่เข้ามายังไงนะฮะแต่พอไล่ดูดีๆก็อ่าก็ก็ถือว่าใส่ครบมากนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะฮะก็คือปรับ ปรับทุกอย่างฮะอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงพวงมาลัยนะฮะก็ทำให้ให้การขับขี่ดีขึ้นนะฮะ แห่งหน้าปัด หน้าปัดตัวนี้ อืมเป็น เป็นหน้าปัดแบบ ทีวีอ่ะใช่ของมันหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่มั่นใจนะครับว่าเป็นของมันหรือเปล่าเพราะว่าก็ไม่เคย ไม่เคยไม่เคยดูรุ่นนี้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวถ้าผมมีข้อมูลเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับเพราะว่า ผมเคยได้ตัวท็อปที่เป็นซีดานมาไอตัวนี้ไม่มีนะครับตัวนี้ไม่มี จะเป็นหน้าจออีกแบบหนึ่งหน้าจอสีส้มนะฮะแต่อันนี้เป็นจอทีวีเลย นะฮะ แอร์เป็นออโต้อืมเออนี่น่าจะไม่ใช่ของมันหรอกมั้งเนาะเออเพราะว่าแอร์ออโต้เนี่ยมันต้องบอกอุณหภูมินะฮะจะเป็นเหมือนแอร์บ้านเลยนะครับก็คือบอกอุณหภูมิบอกความแรงอ่ะมันก็จะปรับของมันให้ให้เองเลยนะครับ ทำฮีเตอร์ได้นะฮะก็ก็สามารถเอ่อมันหนาวถ้าเกิดมันหนาวแล้วก็เพิ่มความร้อนได้นะฮะก็อมลมร้อนก็จะออกมานะฮะ แผงหน้าจอแผงอะไรนี้ดูฝรั่งมากนะครับ เอ่อ ไอตัวนี้เป็น อ่าเป็นเกียร์แบบ shift ได้นะครับ เป็นเกียร์แบบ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 เลือกเกียร์ได้อะ ขั้นบันไดอ่ะสมมุติว่าเราใส่เกียร์ธรรมดานะครับก็ก็จะเป็นขั้นบันไดเนี่ยมีเกียร์หยุดอ่ามีเกียร์ว่างนะฮะเกียร์ถอยอ่าแล้วก็เกียร์เดินหน้านะฮะแต่ถ้ามาตัวนี้ อ่าถ้ามาตัวนี้ก็จะเป็น shift ได้นะครับมันจะมีสี่เกียร์เนาะรถออโต้เนี่ยฮะไอตัวเนี้ยเราเลือกเกียร์ได้ turn เกียร์ได้เต็มที่เลยนะครับ เป็น manual นะฮะเป็นกึ่ง manual ตัวนี้ ก็ถือว่าขับสนุกเลยนะครับสำหรับ Mazda สาม อย่างที่ผมเคยขับนะครับ มีที่ใส่แก้วนะครับ แผงหน้าปัดเป็น Daylight นะครับ Daylight แบบแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับแต่ว่าวันนี้นี่ผมไม่ได้ มันหากุญแจไม่เจอเนาะเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังค่อยเปิดให้ดูนะครับเปิดมามันจะเป็นไฟขึ้นมาหมดเลยนะครับเป็น Daylight แบบเต็มรูปแบบเลยนะฮะ ระบบไฟฟ้ามีครบนะครับพับกระจกไฟฟ้าได้นะฮะปรับมองหลังไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าคู่หน้าคู่หลังล็อกไฟฟ้านะฮะไอตัวนี้เป็น central lock อัตโนมัตินะครับก็คือก็คือเราเราเราใช้ตัวเนี้ยมันก็จะล็อกเลยสี่ประตูเลยนะครับ อ่าเออแล้วก็เครื่องเสียงนะฮะที่ที่ตัว Mazda สามนะครับแจ้งมาว่าเป็นเครื่องเสียงแบบหกจุดนะครับ อืมมันก็พอฟังอะนะฮะก็พอฟังคือ อืมคนไทยอ่ะเออเนาะเป็นอย่างอย่างผมเนี่ยเป็นคนไทยเราจะชอบเสียงที่มันไม่แท้สักเท่าไหร่อ่ะเออเราจะเราเราจะฟังเสียงแบบเออเสียงลึกๆหนาๆอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถฝรั่งเนี่ยอ่าเขาจะบอกว่ายิ่งชัดนะฮะยิ่งชัดยิ่งแท้ยิ่งดีนะฮะมันก็เลยกลายเป็นว่า อาจจะฟังเครื่องเสียงของรถรถแบบ รถดีๆของฝรั่งไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะฮะความรู้สึกความรู้สึกเอ่อของผมนะแต่หลายๆท่านแบบที่ที่แบบชอบฟังเครื่องเสียงดีๆนะฮะมันจะชัดอ่ามันจะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่อย่างเสียงกระทงกระแทกก็จะมาเป็นลูกๆเลยนะครับ อ่าก็ก็ถือว่า ถือว่าได้รับคำชมนะครับของของของเครื่องเครื่องเสียงนะฮะของเครื่องเสียงของรถ Mazda นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องที่แจ้งมาเป็น เครื่อง อ่าสองพัน ซีซีนะครับ สองพัน ซีซี ตัว ตัวเครื่องนี้อ่าใช้กับรถสปอร์ต รถสปอร์ตของยี่ห้อ Mazda เลยนะครับ เดี๋ยวนะเปิดไงเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ เดี๋ยวเปิดดูอย่างนี้ก็ได้นะดูนิดเดียวเครื่องนี่เป็นบอกว่าเป็น ที่แจ้งมาว่าเป็นเครื่องตัวเดียวกับรถสปอร์ตของค่ายเลยนะครับ ของค่ายนี้มันรุ่นอะไรล่ะ เครื่องสิบหกวาล์ว สองพัน ก็ถือว่าขับสนุกนะครับ ไอ้เครื่องตัวนี้มันจะมีเสียง หึ่งๆนิดนึงนะเสียงหึ่งๆนิดนึงเข้าไปในในในตัวเครื่องในตัวรถ ห้องคนขับได้นะฮะแต่ว่ามันมันก็ไม่ถึงกับดังแบบดังสะท้านนะฮะ ดังนิดๆอะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกทำให้เรารู้สึกขับสนุกรถ Mazda จะเป็นประมาณเนี้ยแต่ทุกรุ่นนะฮะ คือคือช่วงล่างก็จะอ่าแข็งแข็งนิดนึงนะฮะแต่ว่ามันก็ทำให้การเกาะถนนเนี่ยดีมากนะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบอขับรถแนวแนวสปอร์ตนิดๆนะฮะแนะนำเลยนะฮะ Mazda ตระกูล Mazda เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เราขับ แล้วค่อนข้างจะสนุกมากนะครับผม เอ่อยังไงเข้ามาทดลองขับนะครับตัว Mazda สาม อันนี้ก็ แนะนำนะครับเป็นรถที่ขับขี่ปลอดภัยนะครับถ้าท่านไม่ซีเรียสเรื่องปีของรถนะครับถือว่าเป็นรถที่ออปชั่นพร้อมมากนะครับ นะขอบคุณอย่างสูงนะครับ